สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแจ๊สโพสต์ถึงน้าแอ๊ดหลังเพลงที่ร้องพุ่ง30 ล้านวิวเป็นอีกหนึ่งคนในวงการที่มีความสามารถหลากหลายมากๆเลยทีเดียวครับสำหรับแจ๊สชวนชื่นที่เป็นทั้งนักแสดงตลกเป็นพิธีกรและยังเป็นนักร้องอีกด้วยที่ผ่านมานั้นแจ๊สมีผลงานในวงการบันเทิงให้แฟนคลับได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องทุกวันนี้มีครอบครัวที่น่ารักมีเงินมีทองใช้สุขสบายและมีผลงานออกมาให้ชื่นชมกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับและผลงานล่าสุดที่หลายคนพูดถึงกันเป็นอย่างมากเลยก็คือผลงานเพลง แจ๊สแอส โดยแจ๊สได้ชวนนักร้องตำนานเพลงเพื่อชีวิตอย่างแอ๊ดคาราบาวมาร่วมร้องเพลงด้วยซึ่งยอดวิวนั้นพุ่งขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับจนล่าสุดได้ยอดวิวไปแล้ว30 ล้านวิวล่าสุดแจ๊สได้ออกมาโพสต์ซึ้งถึงแอ๊ดโดยมีการระบุว่าผมเกิดมาเพื่อทำงานแลกเงินไม่เคยแข่งกับใครแข่งกับใจตัวเองมาตลอดไม่เคยทำอะไรฝืนใจตัวเองเอาจริงๆตอนนี้ผมจะไปทำอะไรกับใครที่แค่คนนั้นจะทำให้ผมดีดตัวเองขึ้นไปไม่เด็ดขาดแต่ผู้ชายคนนี้ผมศรัทธาจริงๆไม่ใช่ว่าเฮ้ยน้าแอ๊ดดังกูทำกับน้าแอ๊ดกูต้องดังแน่ๆไม่ได้อยู่ในสมองเลยครับเอาจริงๆเวลาเราศรัทธาใครสักคนหนึ่งที่ทำงานด้วยกันไม่ต้องมีผลประโยชน์อะไรแกขอฟังเพลงแล้วแกก็บอกว่าโอเคไม่เอาตังค์ผมสักบาทนี่แหละใช้ใจนำผลงานตายไปผมไม่เสียดายชีวิตแล้วครับแกเป็นแรงบันดาลใจให้ผมเขียนเพลงนี้จริงๆเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นเขาขอบคุณมากครับนะขอบคุณสำหรับ #30 ล้านวิว #แจ๊สปุกนิกปะปยองกุ๊กกุ๊ก #new single #JSPKK #AssCarabao #YouTube #จุกมิวสิก #MV #เพลงใหม่ #แจ๊สแอ๊ด ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยว่าฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกมีพลังลุกขึ้นสู้เลยค่ะเพลงเพราะมีความหมายดีมากๆ #หลงรัก #แจ๊สแอ๊ด อีกท่านบอกว่าสุดยอดครับพี่อีกท่านบอกว่าชอบมากเพลงนี้ฟังทุกวันรักเคารพศรัทธาป่าแอดเล่นกันครับพี่แจ๊สเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ